สวัสดีครับอยู่กับผมช่องพังปูเป้นะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้ฝนกำลังลินๆลงมาเลยนะครับผม เป็นช่วงพักผ่อนนะครับเวลาพักผ่อนครับกำลังจะทำกับข้าวกินเลยครับดูด้านหลังได้เลยนะครับ กำลังทำกับข้าวอยู่เลยนะครับผม อากาศครึ้มมากเลยนะครับฝนก็ได้ลินๆมานิดหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อง ทำบ้านนะครับผม ก็ขึ้นโครงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมขึ้นโครงเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่างทำให้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเหลือแค่ สันไทยนะครับหลังคาสันไทยนะครับผม ก็ยังขาดคะแนนอีกเยอะเลยครับผมก็จะหาคะแนนไปเรื่อยๆนะครับผมกับ ช่องพังปูเป้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับผม เพื่อให้ที่เพื่อให้ได้มีโครงหลังคาโอ้เพื่อให้ที่มีสันไทยมุงหลังคาไวๆนะครับผมน้องตอนนี้ก็ยัง ขาดหลังคานะครับ เพื่อที่จะมุงเป็นร่มเป็นเงานะครับให้กับน้องปูเป้นะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมติดตามน้องด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับผม
จะพามาดูบรรยากาศนะคะนี่ตอนเราก็ถักแหวนนะคะแหวนหางช้างนะคะ บรรยากาศ ฝนตกนะคะวันนี้บรรยากาศฝนตกลินๆนะคะเราก็ออกมาตามหมู่บ้านนะคะรอแห่งานนะคะรอแห่งานที่ ภูผ้าม่านนะคะอำเภอภูผ้าม่านนะคะ ทำกับข้าวนะคะยำนะคะ ควานโจเฮ็ดยังกินคะ
ผู้ใด
เอาลง YouTube
<laughs> ของแซ่บครับของแซ่บ
ยำค่ะยำมาม่า
ยำมาม่า อาหารรสเด็ดครับ
อาหารรสเด็ดค่ะ หุงข้าวนะคะแล้วก็จะหุงแบบนี้นะคะ หุงใส่หม้อนะคะแล้วก็
ฝนตกฝนตก
นี่บรรยากาศฝนตกนะคะนู่นน้องช้างก็จะอยู่ตรงโน้นนะคะ ขออภัยในเสื้อผ้าด้วยนะคะ นู่นอยู่ตรงโน้นเลย นี่นะคะ สาเหตุที่เราอยากทำบ้านให้กับน้องช้างนะคะคือน้องจะได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะนู่นจะเป็นพลายทองคูณนะคะอยู่ด้วยกันสามเชือกนะคะมีโมเบล พลายทองคูณนะคะแล้วก็ปูเป้นะคะ เหตุผลที่เราอยากมีหลังคานะคะก็อยากให้น้องได้หลบแดดหลบฝนนะคะเวลาฝนตกน้องก็จะได้ไม่ได้ตากฝนนะคะ นี่เราก็มาพักศาลาใหญ่มากเลยนะคะดูโอ้สีฟ้า
ร้อนอะไรคุณไหลด่าง
คือมากดูโอ้แล้วก็จะเป็นครัวของพลายทองคูณนะคะ
เรียนเรียนเรียน เอาเมื่อพวนสิ่งเล็กน้อยเถอะ
กำลังทำกับข้าวนะคะรอแห่งานวันที่สิบหกนะคะ ฝนตกค่ะฝนตกแรงมาก บรรยากาศนะคะบรรยากาศฝนตก เราจะพาไปดูกับข้าวของเรานะคะ กับข้าวของบ้านพังปูเป้นะคะ จะเป็นต้มไก่นะคะต้มไก่ ซีพีนะคะ ทำรวมๆกันแล้วก็มากินด้วยกันนะคะ โอ้บรรยากาศโอ้ฝนตกโอ้ขออภัยเสื้อผ้าด้วยนะคะ สาเหตุทำไมอยากมีบ้านคะ
ก็ คิดดูครับตามสภาพนะครับถ้าฝนตกแบบนี้นะครับช้างก็จะ ยืนตากฝนครับผม แล้วก็ เราก็อยากจะทำให้น้องด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้มีหลังคาหลบฝนนะครับอย่างนี้เลยครับประมาณนี้ครับ
มันมืด อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะ
ก็ดูนะครับผม ฝนตกมาช้างก็จะยืนตากฝนอย่างนี้เลยครับสงสารครับก็เลย จะทำให้กับน้องนะครับผมเพื่อได้มีร่มมีเงานะครับผม ให้ช้างครับกลัวน้องช้างไม่สบายด้วยครับผมกลัวฟ้ากลัวอะไรด้วยนะครับ หลายอย่างครับผม แดดก็แรงครับตอนกลางวันครับผมอยากให้น้องมีร่มครับ
อันนี้ควานโนทำอะไรคะดู ทำแหวนหางช้างนะคะ
ครับ
หางยาวมากเลยค่ะเราเอามาดูหน่อยเอาขึ้นมาดูหน่อย โอ้ยาวมากค่ะ ศอกหนึ่งเลยนะคะ ก็ ฝาก ติดตามน้องปูเป้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแม่ขวัญก็จะกลับมาทำคลิปแล้วนะคะตอนนั้นก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็จะกลับมาตั้งใจทำคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้น้องช้างของเรานะคะเพื่อ เป็นสะพานบุญนะคะสร้างบ้านให้กับน้องนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม